ครับสวัสดีในยามเช้านะครับ วันนี้กับบรรยากาศโล่งๆโปร่งๆใสนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นเลยนะครับ หลังจากที่วันก่อนวันก่อนนั้นฝนตกครับฝนตกก็จะตกหลายวันทีเดียวนะครับ แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นครับ เหมาะแก่การที่จะทำงานอีกแล้วครับ ทุกท่านครับ ครับแสงแดดรำไรในยามเช้าครับ แสงแดดรำไรในยามเช้ากับบรรยากาศดีๆครับ ท้องฟ้าก็โล่งครับวันนี้ท้องฟ้าโล่งดูสดชื่นนะครับ ครับกับการทำงานอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะทำทำงานเองนะครับ ทุกท่านครับ ก็จะมาทำเกศพญานาคนะครับ ซึ่งค้างค้างไว้เมื่อเมื่อหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ทางฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายฝั่งนี้ ซึ่งก็ยังยังเหลือไม่มากครับ เหลืออยู่ประมาณสัก อาจจะเป็นสองวันก็เสร็จนะครับ วันนี้ก็คงจะได้งานนะครับ ก็จะยาวเลื้อยเลื้อยลงมานะครับ เลื้อยลงมาก็จะยาวลงมาข้างล่างครับ ครับก็ค้างค้างไว้นะครับ ค้างค้างไว้ก็คงคงจะอีกนานนะครับ กว่าจะเสร็จเพราะว่ามีหลายตัว แต่ก็ทำอย่างอื่นมาด้วยนะครับ ทำอย่างอื่นด้วยก็เวลาก็เลย ทำพญานาคน้อยลงนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่เกล็ดไปก่อนนะครับ วันนี้ก็คงจะเอาสักประมาณหนึ่งนะครับ ครับมาดูความอวบนะครับ เราก็จะเพิ่มความให้อวบขึ้น เพราะว่ามันจะโค้งลงมาครับ โค้งลงมา ก็เป็นการสมมุตินะครับ สมมุติเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ซึ่งก็ทำให้ ทำให้เป็น สัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็เพิ่มปูนไปบ้างนะครับ เพิ่มเพื่อให้มีความอวบครับ ความอวบทางทางนี้เป็นฝั่ง ฝั่งทางบันไดนะครับ เป็นราวบันไดลงมา ซึ่งก็ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางบันไดนะครับ บันไดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะ อยู่อีกคนละฝั่งนะครับ สองฝั่งสำหรับนาคตัวหนึ่งก็ มีความยาวอยู่พอประมาณนะครับ เพราะความยาวของเขาก็ เลื้อยขึ้นเสาครับ ครับนี่ครับ เราก็จะเพิ่มความอวบให้เท่าๆกันกับฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอกาสประมาณเอานะครับ บางทีก็อาจจะไม่เสมอบ้างครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ก็จะยาวลงมา ซึ่งถ้าเสร็จก็คงจะดูดีนะครับ แล้วนี่เราก็ใส่ได้เยอะนะครับ วันนี้ก็คงจะได้ได้ได้เยอะนะครับ แต่ถ้าปูนแห้งเราก็จะเอาน้ำครับน้ำซึ่งก็จะ เขี่ยเขี่ยให้เข้าครับ เขี่ยให้เข้าร่องที่มีอยู่ ก็เป็นเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นแบบเดิมก็จะเขี่ยเขี่ย เขี่ยปูนเข้าครับ ให้มันเข้าร่องเข้ารอย ซึ่งก็จะอาจจะมีรูมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าตอนใส่ เราก็ยังไม่ได้จัดนะครับ ก็ใช้แปรงนะครับ ใช้แปรงในการที่จะถูปูนให้เข้ากับ หลืบข้างในครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ก็เวลาให้น้ำเสร็จเราก็ต้องรอให้ปูนแห้งสักครู่ค่อยไปปัดอีกรอบนะครับ ก็เป็นการทำแบบแบบว่าเราใส่เกล็ดนะครับสำหรับเกล็ดตัวนี้เราก็จะเทพิมพ์มานะครับ มันจะมีพิมพ์ของเขาครับ เป็นพิมพ์ที่เทแล้วก็ดึงออกมาดึงออกมาเป็นก้อนๆมานะครับ พอพอได้พิมพ์เราก็มาใส่มาใส่นะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรา เราก็จะปั้นเลยนะครับ ปั้นปั้นแล้วก็ชักรอกชักรอกในตัวในตัวเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แต่สำหรับการใส่เกล็ดอย่างนี้มันก็จะได้มิติอีกแบบหนึ่งครับ มันก็ง่ายสำหรับทำนะครับ มันก็มันก็เหนื่อยน้อยลงนะครับ เหนื่อยน้อยลงก็ไม่ได้เหนื่อยนักหนานะครับ บางทีเราก็จับใส่จับใส่ไปก่อนอย่างนี้นะครับ พอเป็นเป็นปูนกาวครับ ปูนกาวมันก็จะติดอยู่เลย แล้วก็ พอพออีกหน่อยเขาก็จะแห้งครับ ถ้าแดดร้อนๆก็จะได้งานเยอะนะครับ แต่ถ้าฝนตกเหมือนหลายวันก่อนก็คงจะ คงจะอยู่กับที่มานานนะครับ ครับค่อยๆใส่มานะครับ ใส่ใส่มาเดี๋ยวอาจจะ อาจจะได้กว้างอยู่นะครับ วันนี้อาจจะได้กว้างนะ พรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จนะครับ เพราะว่ามันไปติดที่คอครับ นี่ครับเราก็ได้เยอะนะครับ ได้เยอะ อีกฝั่งนี้ที่ใส่เมื่อเช้ามันก็จะแห้งแล้วนะครับ ปูนก็จะเป็นสีขาวแล้วครับ เราก็จะทำการ เก็บงานปูนนะครับ เราก็เขี่ยในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ทำแบบเดิมครับ แบบเดิมทุกวันนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ไม่มีสาระอะไรนะครับ เพราะว่า เราก็จะเอาคลิปจากการทำงานนี่นะครับ ก็ช่วยชมกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีการเบื่อบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปเดิมๆเก่าๆ แต่เราก็ทำงานทำงานเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ไปเอาคลิปที่ไหนครับ ก็เอาจากการทำงานนะครับ สำหรับตรงนี้เขาก็จะมีความแอนแอนนะครับ ท้องเขาก็จะแอนขึ้น มันเป็นที่คานครับมันติดกับท้องคานเขาก็เลยแอนขึ้นครับ นี่ครับเริ่มจะเป็นระเบียบแล้วนะครับเริ่มจะเป็นระเบียบเขาก็จะดูดีดูสวยงามครับ ต่อกันมาจากวันก่อนที่เราติดเสามานะครับทำมา ก็เคลียร์ครับ เคลียร์ให้มันมีเศษเศษปูนที่ติดอยู่ก็จะออกมาครับ ที่จริงก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะครับแต่ต้องใช้เวลานะสำหรับ สำหรับเวลาของเขานะครับ ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีความอวบเท่ากันแล้วครับความความหนา ซึ่งก็คงจะอวบนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะดู ดูล่ำสันครับดูล่ำสัน ถึงตอนเสร็จก็คงจะรู้นะครับว่าตัวตัวเขาก็จะ มีความอิ่มตัวครับ ครับก็คงจะใส่ได้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ อากาศก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับเราก็มาจัดการเก็บ เก็บเก็บงานครับก็คือเคลียร์เคลียร์เศษปูนออกครับแล้วก็ล้างน้ำครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้ยากครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาในการทำ สำหรับตัวคอเสาเราก็จะ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันสำหรับนาคทั้งหมดตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดกับบันไดข้างครับ บันไดข้างซึ่งก็จะมีสี่ตัวแล้วก็หน้าหลังอีกสี่ตัวนะครับที่ยังไม่ได้ทำ อาจจะเป็นช่วงหลังออกพรรษานะครับหลังออกพรรษาอาจจะได้ไปทำตัวที่ใหญ่นะครับตัวใหญ่ตัวนั้นก็คงจะเหนื่อยกว่านี้นิดนึงนะครับ สำหรับตัวนี้ตัวที่สามนะครับตัวนี้ตัวเป็นตัวที่สามก็จะคล้ายๆกันนะครับทำคล้ายๆกัน ซึ่งก็จะมองเป็นรูปแบบที่มันเลื้อย เลื้อยรอบเสาครับรอบเสาก็จะไม่เกะกะนะครับมองดูแล้วทำเสร็จก็ เขาจะอยู่ส่วนตัวของเขานะครับไม่ได้กินเนื้อที่อะไรครับ นี่เขาจะเลื้อยบนบนบนราวบันไดแล้วก็บนคานนะครับ สำหรับศาลาหลังนี้ก็จะเป็นศาลาโล่งนะครับเวลาทำเสร็จก็จะมองเห็นเด่นชัดเลยครับ ครับก็เป็นเป็นอันที่จะเราก็จะล้างเสร็จนะครับคงจะได้วันนี้นะได้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ดูความอวบนะครับเขาจะอวบนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ ครับกับการทำพญานาคในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม กับบรรยากาศดีๆยามเย็นนะครับช่วงนี้เป็นยามเย็นแดดแดดออกนะครับสวยงามครับ แดดดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ